ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิธีการกดตัวก้าน PROSODA อย่างถูกวิธีนะครับ ก็บางทีจะมีลูกค้าบางท่านนะครับที่ดึงขวดไม่ออกนะครับ แล้วก็ บางทีก็เกิดอาการก๊าซหมดไว หรือไม่ก็ดึงขวดออกมาแล้วมีก๊าซอยู่ด้านในนะครับ ทำให้มันมีแรงดันแล้วก็เกิดระเบิดได้ในบางทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ กดก้านอย่างถูกวิธีให้นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณลูกค้า หยิบตัวขวดขึ้นมาเข้าล็อกมันนะครับ แล้วก็หมุนไปทางขวาหนึ่งทีครับ โอเค หลังจากนั้นให้คุณลูกค้ากดนะครับ จนไฟเขา ขึ้นห้าขีดตรงนี้เลยนะครับ โอเค โอเค หลังจากนั้นขึ้นห้าขีดแล้วนะครับ ให้คุณลูกค้าปล่อยนะครับ แล้วก็ คลายก๊าซขึ้นนะครับ หลังจากคลายก๊าซขึ้นแล้วนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ หมุน ไปทางซ้ายนะครับ เพื่อเอาตัวขวด PROSODA ออกมานะครับ อันนี้คือวิธีการกดอย่างถูกวิธีนะครับ แต่ว่าจะมีอีกกรณีหนึ่งที่คุณลูกค้ากดแล้วไม่ยอมดึงก้านขึ้นจนสุดนะครับ แล้วก็พยายามบิดตัวขวดเขาออกมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัวขวด ภายในเขามีแรงดันของแก๊สอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าฝืนดึงมันจะมีแรงดันแล้วก็เกิดระเบิดได้ในกรณีนี้นะครับ ก็เลยต้องทำการดึงตัวก้านนี้ขึ้นจนสุดทุกครั้งนะครับ หรือ อีกกรณีหนึ่งที่คุณลูกค้าดึงตัวก้านไม่สุด ก็มันจะกดสลักตัวแก๊สไว้นะครับ ก็จะทำให้แก๊สเขาหมดไวได้นะครับ ในส่วนของน้ำนะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าเจอ อาการที่ฟองน้ำด้านในเขาทะลักออกมานะครับ ก็จะเกิดได้จากสาเหตุที่น้ำด้านในเขามีความหวานนะครับ หรือว่าไม่ใช่น้ำเปล่าแบบธรรมชาติเลยนะครับ มันก็จะมีก๊าซ พุ่งออกมาครับ แล้วก็น้ำทะลักได้นะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ตัว เบาะด้านในเขาช็อตได้นะครับ ในกรณีนี้ แนะนำให้เลี่ยงพวกน้ำหวานนะครับ แล้วก็จะจะใช้เป็นตัวน้ำเปล่าเพียวๆจะดีกว่า ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ